ปกิณณกธรรม ตอนที่148 สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช 2536
ขออาจารย์ช่วยให้ความหมายศัพท์โดยว่าโดยศัพท์ของคำว่าวิปากะนะคะ
วิปากะถ้าแยกศัพท์ก็วิศัพท์หนึ่งปากะก็ศัพท์หนึ่ง วิแปลว่าต่างๆปากะแปลว่าผล เพราะว่าพูดรวมนะครับเป็นผลของกุศลหรืออกุศลก็ผลต่างๆถ้าเราทำกุศลก็เป็นผลของกุศล ทำอกุศลก็เป็นผลของอกุศล คำว่าปากะนะครับมีหลายใน อีกในหนึ่งแปลว่าสุขงอมแต่ในที่นี้นะครับ คำว่าสุขงอมมันอาจจะเข้าใจยากท่านก็เลยใช้คำว่าผล ต่างๆคือผลของกุศลทำกุศลก็ได้ผลของกุศล เรียกว่าวิบากนะครับ แล้วก็ต่างๆมันไม่ใช่กุศลอย่างเดียวนะหรืออกุศลอย่างเดียวอกุศลก็มีหลายอย่าง กุศลก็มีหลายอย่างผลของมันนะครับ จึงใช้คำว่าวิปากะหรือวิบาก
ค่ะเชิญอาจารย์
ความจริงเรื่องของธรรมะนี่เป็นเรื่องยาวนะคะแล้วก็ถ้ายกอะไรขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็จะพูดให้ยาวไปตลอดเนี่ยก็คงยากแม้แต่อวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขาร
ค่ะ
ก็ควรจะจำกัดลงมานิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ว่าหมายความถึงสังขารที่นี่ต้องเป็นไปในวัฏฏะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นอกุศลกรรมที่ได้แก่อกุศลจิต12นะคะแล้วก็กุศลที่เป็นไปในกามาวจรกุศลรูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลถ้าพูดอย่างนี้ก็ยาวไปอีกใช่ไหมคะเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเรื่องของจิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่จะยกธรรมะข้อหนึ่งข้อใดมาเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ต้องพูดสั้นสำหรับตอนต้นๆเพราะเหตุว่ามิฉะนั้นก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของจิตซึ่งเป็นประเภทต่างๆแต่ให้ทราบว่าตราบใดที่ยังมีอวิชชาและก็ยังไม่พ้นจากสังสารวัฏอวิชชานั่นเองค่ะความไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดกุศลจิตและอกุศลจิตแต่ถ้าทำให้เกิดอกุศลจิตเนี่ยโดยตรง หมายความว่าต้องเกิดร่วมกับเจตสิกที่เป็นอกุศลอื่นๆนะคะเกิดร่วมกับอกุศลจิต
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลจิตแล้วก็ไม่ใช่โดยตรง เพราะเหตุว่าจะต้องเป็นโดยปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งไม่ใช่สหชาตปัจจัย
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องพูดยาวๆนะคะแต่ก็ขอให้ทราบแต่เพียงว่าเพราะยังมีอวิชชาจึงต้องวนเวียนในสังสารวัฏซึ่งก็เป็นไปเพราะกรรมซึ่งต้องมีทั้งฝ่ายกุศลกรรมและอกุศลกรรม
ค่ะ ค่ะ
ตราบใดที่ยังมีอวิชชาอยู่ แต่ถ้าดับอวิชชาก็ไม่มีกรรมเพราะเหตุว่าหมดกิเลส
ค่ะ
ขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่า อารมณปัจจัยกับอารมณูปนิสยปัจจัยต่างกันยังไง นะ
ไม่อยากจะให้ถึงเรื่องของปัจจัยเพราะว่าคุณสุรีจะไปถึงปริเฉทที่8การศึกษาธรรมะเนี่ยก็เพื่อให้เข้าใจสภาพธรรมะโดยเฉพาะในขณะนี้ที่สำคัญนะคะ และที่เรามีปัจจัยมากมายหลายปัจจัยเนี่ยต่อเมื่อเราได้เข้าใจสภาพธรรมะเช่นจิตเจตสิกรูปทั้งหมดแล้วนะคะถึงจะกล่าวถึงการเป็นปัจจัยได้ เพราะฉะนั้นให้ทราบว่าปัจจัยหมายความถึงธรรมะซึ่งเป็นที่อาศัยเกื้อกูลอุดหนุนให้สภาพธรรมะเกิดขึ้นหรือดำรงอยู่ ซึ่งในขณะนี้ค่ะเรากำลังมีชีวิตอยู่แล้วก็ทุกขณะที่ดำรงไปเนี่ยต้องมีเหตุปัจจัยมีที่อาศัย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไม่กล่าวถึงปัจจัยอื่นๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของปัฏฐานเป็นเรื่องของอภิธรรมคัมภีร์ที่7นะคะแล้วก็อภิธรรมมัทสังคหะก็ปริเฉทที่8แต่เราอยากจะรู้หรืออยากจะเข้าใจในขณะนี้ว่าที่ทุกคนกำลังเห็นก็ดีกำลังได้ยินกำลังคิดนึกต่างๆกันไปเนี่ยก็เพราะปัจจัย ให้ทราบว่าต้องมีปัจจัยค่ะ เพราะว่าบางคนนี่ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราคิดอย่างนี้ หรือว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นจึงทำอย่างนั้น เพราะเหตุว่าไม่เข้าใจเรื่องปัจจัย แต่ว่าถ้าเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานนะคะ จะไม่มีความสงสัยในเรื่องปัจจัยแน่นอนเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะทุกอย่างเกิดขึ้นต่างๆกันตามปัจจัยเพราะเหตุว่าเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ให้ทราบว่าอย่างคำว่าอุปนิสยปัจจัย คำเดียวนะคะยังไม่ต้องก้าวไปถึงความลึกซึ้งของปัจจัยนี้โดยประการต่างๆเช่นอารมณูปนิสยปัจจัยหรือว่าอนันตรูปนิสยปัจจัยหรือแม้แต่ปกตูปนิสยปัจจัย แต่ให้เข้าใจเพียงคำว่าอุปนิสยปัจจัย ซึ่งภาษาไทยเราเนี่ยใช้คำว่าอุปนิสัย ถ้าใช้คำนี้ดูเหมือนทุกคนจะเข้าใจใช่ไหมคะคนนั้นมีอุปนิสัยยังไงคนนี้มีอุปนิสัยยังไง โดยเฉพาะครูก็รู้จักนักเรียนในชั้นว่า แต่ละคนเนี่ยค่ะต่างกัน หรือถ้าเราจะอยู่นอกห้องเรียนนะคะเราจะดูทั่วๆไปว่าแต่ละคนเนี่ยอุปนิสัยไม่เหมือนกัน บางคนเป็นทานุปนิสัยคือมีอุปนิสัยในการให้ทาน บางคนก็มีอุปนิสัยในการรักษาศีล ศีลุปนิสัย บางคนก็มีอุปนิสัยในการอบรมเจริญภาวนาหรือปัญญาเจริญปัญญาเป็นภาวนุปนิสัย นี่ก็นิสัยที่เรากระจายออกมาจากคำว่าอุปนิสัยหรืออุปนิสัยปัจจัย แต่แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่เฉพาะทานไม่ใช่เฉพาะศีลไม่ใช่เฉพาะภาวนา ทุกอย่างซึ่งแต่ละคนได้สะสมมาแล้วนะคะ ในแต่ละชาติทุกๆขณะเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเกิดโลภะขณะหนึ่งโทสะขณะหนึ่งเมตตาขณะหนึ่งศรัทธาขณะหนึ่ง หรือสภาพธรรมะแต่ละอย่างทั้งหมดซึ่งสะสมมา การสะสมนั้นเป็นปัจจัยที่มีกำลังเป็นอุปนิสยะเมื่อไหร่เมื่อมีสภาพธรรมะเกิดขึ้นเป็นปัจจยุปบัน คือถ้าพูดถึงปัจจัยแล้วจะเว้นไม่พูดถึงปัจจยุปปันนะคือธรรมะซึ่งเกิดขึ้นเพราะปัจจัยนั้น หรือว่ามีปัจจัยนั้นเป็นเหตุไม่ได้ เพราะว่าเป็นของคู่กันนะคะเหมือนมีจิตก็ต้องมีอารมณ์คือมีสภาพรู้ก็ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงปัจจัยก็จะต้องมีธรรมะซึ่งอาศัยปัจจัยนั้นเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะถ้าเกิดโกรธขึ้นมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะอุปนิสยปัจจัย ต้องมีการสะสมแล้วขณะนั้นก็เป็นปัจจัยที่มีกำลัง เป็นปักกตูปนิสยปัจจัยหรืออย่างที่เราบอกไว้ว่าเราจะไม่แยกเลยจะใช้คำกว้างๆว่าอุปนิสยปัจจัย หมายความว่าการสะสมความโกรธมีกำลังพอที่จะทำให้ความโกรธในขณะนั้นเกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้โกรธตลอดเวลานะคะบางทีเราก็โกรธ บางทีเราก็ไม่โกรธ บางทีคนทำอะไรที่เราน่าจะโกรธเราก็ยังไม่โกรธ แต่บางทีคนทำอะไรซึ่งไม่น่าจะโกรธนะคะก็เกิดโกรธขึ้นมา นี่ก็แสดงเห็นว่าไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาแล้วแต่ว่าขณะนั้นนะคะการสะสมของความโกรธจะเป็นอุปนิสยปัจจัยที่ทำให้โทสะมูลจิตเกิดขึ้นหรือไม่ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นโทสะมูลจิตที่เกิดขึ้นต้องมีอุปนิสยปัจจัย ปัจจัยหนึ่งนะคะของการสะสมซึ่งมีกำลังในขณะนั้นจึงทำให้จิตขณะนั้นเกิดขึ้นนี่สำหรับอกุศลจิต สำหรับกุศลจิตก็เช่นเดียวกันเวลาที่เรานึกจะให้ทานเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการสะสมในเรื่องของทาน และเวลาที่มีกุศลจิตเกิดขึ้นนะคะก็จะมีปัจจัยหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยคืออุปนิสยปัจจัย ทำให้กุศลจิตเกิดขึ้น ศรัทธาก็เป็นอุปนิสยปัจจัยและทุกขณะจิตที่สะสมไปนะคะเป็นอุปนิสยปัจจัย แม้แต่กรรมซึ่งได้กระทำแล้วแล้วก็เป็นปัจจัยให้วิบากจิตเกิด เช่นปฏิสนธิจิต เราเลือกไม่ได้เลยนะคะ ที่จะให้ปฏิสนธิจิตของเราในชาตินี้เกิดขึ้นเป็นประเภทนี้ ทั้งๆที่มีกรรมมากมายนะคะแต่ว่ากรรมใดทำให้ปฏิสนธิจิตในชาตินี้เกิดเพราะกรรมนั้นเป็นอุปนิสยปัจจัย ที่จะทำให้เฉพาะกรรมนี้ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นในชาตินี้ ซึ่งในชาติต่อไปนะคะก็ไม่มีใครทราบว่า กรรมใดที่ได้ทำมาแล้วทั้งในชาตินี้และในชาติก่อนๆจะเป็นอุปนิสยปัจจัยที่จะทำให้ปฏิสนธิจิตในชาติต่อไปเกิด แต่ว่าเวลาที่วิบากจิตเกิดให้ทราบว่าเพราะมีอุปนิสยปัจจัยที่ทำให้วิบากจิตนั้นเกิดทั้งหมดเลยค่ะที่กำลังเห็นที่กำลังได้ยินที่กำลังคิดนึกเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้จึงเป็นปัจจัยที่กว้างขวางเพราะเหตุว่า หมายความถึงสภาพธรรมะที่สะสมมามีกำลังนะคะพร้อมที่จะเป็น ที่อาศัยที่มั่นคงที่จะให้ธรรมะที่เป็นปัจจยุบันเกิดปัจจยุบันจิตคือสภาพธรรมะนั้นไม่ว่าจะเป็นกุศลจิตอกุศลจิตวิบากจิตก็เกิด
งั้นอย่างเวลาที่ เราเห็นนะฮะสิ่งที่เราเห็นทางตานะฮะสมมุติเอาทางตาก่อนนะฮะ การที่เราเห็นนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นอุปนิสัยปัจจัยที่มีกำลังแรงกล้าทำให้วิถีจิตเกิดอันนี้ใช่
ทางตาที่เห็นเนี่ยนะคะทุกคนก็ทราบว่าเป็นวิบากคือเลือกเห็นไม่ได้
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเป็นผลของกรรมถ้าเป็นวิบากเนี่ยต้องเป็นผลของกรรม แล้วกรรมก็มีเยอะใช่ไหมคะแต่กรรมใดทำให้วิบากจิตเห็นเกิดขึ้นกรรมนั้นแหละค่ะ นอกจากเป็นกรรมปัจจัยแล้วก็ยังมีอุปนิสยปัจจัยด้วยที่ทำให้วิบากจิตนั้นเกิด
เดียนอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์อีกสักข้อครับว่า อกุศลกรรมหรือกิเลสเนี่ยเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้เกิดกุศล ได้ช่วยยกตัวอย่างหน่อยอันนี้ดิฉันก็ไม่เข้าใจ
ค่ะคุณสุรีหมายความถึงปฏิจจสมุปปาทะที่ว่าอวิชชาเป็นสังขาร
นัยยะของปฏิจจะถ้าเปิดโดยนัยยะของเหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันค่ะเพราะว่าปฏิจจสมุปปาทะทั้งหมดต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยจะไม่มีการกล่าวลอยๆเลยนะคะว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารเฉยๆแต่จะต้องบอกว่าโดยปัจจัยอะไร
อ๋อค่ะ
แล้วก็สังขารเป็นปัจจัยให้เกิด
อ๋อค่ะ
วิญญาณก็เป็นปัจจัยโดยปัจจัยอะไรจะต้องบอกเหตุผลไว้ด้วย แต่ว่าเรามักจะไม่เอ่ยถึงนะคะเรามักจะพูดถึงปฏิจจสมุปปาทะโดยสั้นๆแล้วก็ไม่บอกว่าโดยปัจจัยอะไรก็ทำให้เกิดความสงสัย แต่ถ้าแจงละเอียดถึงโดยปัจจัยอะไรแล้วก็จะหมดความสงสัยถ้าเข้าใจเรื่องปัจจัยนั้นๆ
หมายความว่าอยู่ในเครือเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะ
เป็นเรื่องเดียวกันค่ะปฏิจจสมุปบาทต้องเกี่ยวข้องกับปัจจัย
เห็นไหมฮะท่านผู้ร่วมสนทนาฮะการเรียนธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะฮะเราจะมาคิดเอาเองไม่ได้เราต้องมีอาจารย์ค่ะต้องมีอาจารย์คอยถามนะฮะคอยซักอาจารย์อย่างดิฉันเนี่ยเวลานี้ดิฉันคิดว่าอ้อกิเลสนี่มันเป็นเหตุให้กระทำกุศลกรรมเนี่ยโดยนัยยะของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเราเข้าใจนะฮะคราวที่แล้วเอ๊ะพอฟังวิทยุอาจารย์บอกโดยอุปนิสัยปัจจัยอีกนี่มันมีอีกนัยยะหนึ่งหรืออย่างไรนะฮะวันนี้ก็ได้คำตอบจากอาจารย์ว่ามันอยู่ในเครือเดียวกันอยู่ในพวกเดียวกันนะฮะ
แต่เห็นง่ายๆนะคะถ้าไปที่ไหนแล้วก็มีคนถามว่า ทำบุญอย่างนี้แล้วก็ได้บุญมากไหม อะไรเป็นเหตุให้เขาถามอย่างนั้นเพราะว่าเขาต้องการผลของบุญมากก็แสดงให้เห็นว่าโลภะเป็นเหตุให้ทำกุศล เพราะอยากได้บุญ
อ๋ออันนี้อาจารย์ก็ให้เหตุผล เขาอยากได้บุญมากการที่เขาอยากได้บุญมาก ก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยที่สะสมไว้ให้เขาเกิดโลภะ ที่อยากได้บุญมากจึงทำบุญได้กุศลใช่ไหมคะ
ที่คุณสุรีถามว่ากิเลสเป็นเหตุให้ทำกุศลใช่ไหมคะก็กิเลสก็คือโลภะ
ใช่ใช่ใช่สิฮะ
ที่ต้องการกุศลผลของกุศลก็เป็นเหตุให้เขาทำกุศล
ค่ะอันนี้ก็เป็นคำตอบอีกอันหนึ่งนะฮะที่ว่ากิเลสเป็นเหตุให้กระทำกุศลเนี่ยฮะเป็นตัวอย่างที่ดี ทีนี้หันกลับเข้ามาเรื่องของวิถีจิตนะฮะโดยเฉพาะชวนะวิถีจิตคือว่าซ้ำกัน7ขณะก็เกิดสะสม การที่มันสะสม ให้เกิดกำลังแรงกล้าซึ่งเป็นที่อาศัยที่มีกำลังแรงกล้าคือสะสมมา7หน7หน7หนเนี่ยมันก็สะสมจนเป็นที่อาศัยที่มีกำลังแรงกล้า เพราะฉะนั้นอุปนิสัยปัจจัยก็มีบทบาทในเรื่องการสั่งสมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ชวนะนี่เป็นกิจของจิตค่ะแล้วก็ต้องมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดสภาพธรรมะแต่ละขณะ
ฮะ มันก็เป็นอุปะเหมือนกันใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
พูดถึงจิตที่เกิดนะคะที่สะสมต้องเป็น ค่ะเพราะว่าศรัทธาก็เป็นแล้วก็อกุศลก็เป็นแล้วแต่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศล
สมมติว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารโดยปัจจัยอะไรเนี่ยผมยังงง อวิชชาถ้าพูดถึงตัวของมันก็เป็นกิเลสใช่ไหมฮะอวิชชานี่เป็นกิเลส มันเป็นเหตุให้เกิดสังขารโดยปัจจัยอะไร
ค่ะต้องแยกนะคะว่าอวิชชาซึ่งเป็นโมหะเจตสิกนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารประเภทไหนเพราะเหตุว่าสังขารได้แก่ ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขาร
อวิชชาซึ่งเป็นตัวต้นเนี่ยมันเป็นกิเลส มันเป็นเหตุให้เกิดสังขารโดยปัจจัยอะไรเนี่ย ก็ สรุปแล้วก็ว่าเยอะแยะปัจจัยหลายอย่าง อาจจะเป็น สหชาตปัจจัยก็ได้ เหตุปัจจัยก็ได้อะไรเยอะแยะเอาแค่นี้ก่อนนะ
ค่ะคนอื่นก็ยังไม่ทราบว่าปัจจัย24ยังไม่แม่นพอนะคะค่ะก็ได้ยินเพียงชื่อก็คงจะพอทราบเขาว่าเหตุก็ได้แก่เจตสิก6ดวงเพราะฉะนั้นโดยเหตุปัจจัยก็คือเมื่อเป็นโมหะเจตสิกก็เกิดร่วมกับอกุศลจิต
ไม่ถึงรายละเอียดครับ
โดยเป็นเหตุปัจจัย
ทีนี้เรามาเข้าถึงกาลสมบัตินะฮะ
อย่างเป็นยุคสมัยหรือว่ากาลเวลาที่ดีก็ตามแต่ว่าบางคนได้รับวิบากที่ไม่ดีแต่บางคนกำลังได้รับวิบากที่ดี นี่มันก็รู้สึกว่ามันไม่เสมอหรือไม่ยุติธรรมถ้าเป็นกาละที่ดีเป็นกาละที่สมบัติทุกคนควรจะได้รับวิบากที่ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ยังเป็นที่สงสัยอะค่ะ
ค่ะก็คงจะเป็นส่วนใหญ่กับส่วนย่อยนะคะถ้าส่วนใหญ่ก็คือยุคสมัยรวมๆอย่างในสมัยของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะก็ต้องเป็นกาลสมบัติเพราะเหตุว่ามีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระอริยบุคคลมีการฟังธรรมมีการปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าพูดส่วนย่อยก็คงจะเป็นของแต่ละบุคคลซึ่งพูดถึงปรมัตถธรรมแล้วแต่ว่า ขณะใดซึ่ง มีปัจจัยที่จะให้วิบากที่เป็นกุศลเกิด ขณะนั้นก็ต้องเป็นกาลสมบัติสำหรับขณะนั้นเพราะมิฉะนั้นแล้วกุศลก็เกิดไม่ได้ เราจะแจกย่อยลงไปว่าแม้แต่ในกาลสมบัติเนี่ยค่ะคนที่ได้รับความทุกข์ก็มี ไม่ใช่มีแต่คนที่ได้รับความสุขเสมอไป
ใช่ค่ะ
หรือว่าในขณะที่สมมุติว่านะคะสมัยนี้จะเป็นกาลวิบัติแต่คนที่ได้รับความสุขก็มีเยอะค่ะมีมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะใช้อะไรเป็นเครื่องวัดว่าสมัยนี้เป็นกาลสมบัติหรือว่ากาลวิบัติ ถ้าจะโดยส่วนรวมนะคะทั่วๆไปเราก็จะกล่าวได้เอาส่วนใหญ่มาวัดว่านี่เป็นกาลสมบัติหรือกาลวิบัติแต่ถ้าเฉพาะรายเฉพาะตัวแต่ละบุคคลก็คงจะต้องแตกย่อยออกไปอีกมิฉะนั้นแล้วผลของกรรมก็เกิดไม่ได้ถ้ายุคสมัยนี้จะเป็นกาลวิบัตินะคะก็ต้องประสบกันแต่ทุกข์ยากทั้งหมด แต่ว่าบางส่วนบางบุคคลก็ยังมีกุศลวิบากเกิดขึ้น
ค่ะก็ตกลงว่าเป็นส่วนรวมกับส่วนย่อยนะคะการละสมบัติหรือการละวิบัติ
เรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์นิดหนึ่งนะฮะ ท่านอยากจะทราบว่าคติอุปธิปโยคะเนี่ยอยากจะให้เราพูดก่อนว่าเป็นยังไงเพราะท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจว่าคืออะไรแล้วก็จะกลับมาพิจารณากาลสมบัติกาลวิบัติอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะคติสมบัติก็คือกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะหรือว่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในสมัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้ทรงแสดงธรรมคติวิบัติสำหรับพวกสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรมและปฏิบัติธรรมะ
อันนี้ก็ฟังอีกทีก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสมัยพระพุทธองค์
นี่ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆไงคะว่าถ้าคติวิบัติ หรือว่าถึงแม้สมัยนี้ก็ตามค่ะเรากำลังได้ฟังธรรมะแต่ก็พวกแมวพวกอะไรที่อยู่ที่นี่
ก็ยังมานั่งฟังอยู่ด้วยนอนอยู่ตรงนั้นตัว
ก็เป็นคติวิบัตินะคะ เพราะว่าไม่เข้าใจ
เขาอาจจะรู้เรื่องหรือไม่อันนี้เราก็ไม่ทราบนะฮะแต่นี่ไปถึงอุปธินะฮะอาจารย์ฮะ
อุปธินี่อาจารย์สมพรกรุณาให้ความหมายภาษาบาลีนะคะ
อุปธิมันมีหลายอย่างในที่นี้ก็คงจะหมายถึงส่วนทรงร่างกายที่สมบูรณ์นะครับอุปธิมีทั้งสี่อย่างนะครับ อันนี้หมายถึง ขันธ์อุปธินะครับเกี่ยวกับร่างกาย ที่สมบูรณ์ ขันธูปธิ ไม่ใช่กิเลสกิเลสที่เรียกว่ากิเลสูปธิ อุปธิธรรมชาติที่ทรงไว้นะครับ ขันธูปธิธรรมชาติที่ทรงไว้ซึ่งขันธ์กิเลสูปธิธรรมชาติที่ทรงไว้ซึ่งกิเลส แล้วก็อภิสังขารูปธิ ทั้งหมดมีสี่นะครับ อุปธิในที่นี้หมายถึงขันธ์คือร่างกายที่สมส่วน ที่ดีไม่พิกลพิการเหมือนคนเกิดมาแล้วก็ตาบอดหูหนวกอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้อุปธิถึงพร้อมด้วยอุปธิเรียกว่าอุปธิสมบัตินะครับ ถ้าว่าหูหนวกตาบอดก็เป็นอุปธิวิบัติ ตาบอดหูหนวกไม่สมประกอบ
แต่คนพวกนี้ก็อยู่ในกาลสมบัติได้ใช่ไหม
คำว่ากาลสมบัติเนี่ยเราก็ต้องแยกคำว่าการคือเวลาเอาส่วนใหญ่อย่างหนึ่งส่วนย่อยอย่างหนึ่ง ส่วนใหญ่ส่วนรวมนะอย่างที่ผมว่านะในประเทศนั้นนะถึงคราวทั้งหมดจะพินาศไปแล้วนี่ส่วนใหญ่ หรือในสมัยพุทธกาลนี่ก็ส่วนมากเป็นกาลสมบัติ ก็เพราะว่าสัตว์ที่จะตรัสรู้จะถึงความสุขมีมากในสมัยนั้น สมควรที่จะตรัสรู้ได้ สมควรแก่กาลเวลานั้นเรียกว่ากาลสมบัติ นั่นส่วนใหญ่ไอ้ส่วนย่อยมันก็เราก็จำแนกออกไปสิครับบุคคล กาละก็อย่างหนึ่งหมายถึงเวลา แต่ในพระสูตรท่านกล่าวถึงว่าในสมัยใดนะครับพระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้ประพฤติธรรม คราวนี้ประชาราษฎร์ซึ่งมีความเคารพรักพระเจ้าแผ่นดินก็ต้องประพฤติธรรมตาม เมื่อเป็นเช่นนั้นในสมัยนั้นเขาก็ อนุโลมเข้าในกาละสมบัติถึงจะไม่สำเร็จมรรคผลก็ตาม ก็เป็นการให้ความสุขกรรมดีให้ผล เป็นกาละสมบัตินั่นส่วนใหญ่
เรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์นะคะดิฉันก็ไม่เข้าใจอุปธิวิบัติอีกละว่าคนที่ร่างกายไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาก็เกิดกุศลได้นะฮะ
เขาคงจะได้รับวิบากไม่เท่ากับคนที่พร้อมด้วยอุปธิสมบัติ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่กรรมจะให้ผลเนี่ยพร้อมด้วยคติวิบัติกับคติสมบัติ
อ่าที่สมบัติ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ประกอบกันถึงแม้ว่า จะมีกุศลกรรมที่ได้สะสมมาแล้วก็ตามแต่ว่าถ้าเป็นในกาลวิบัติคติวิบัติประโยควิบัติอุปธิวิบัติก็ไม่สามารถที่จะให้ผลได้สำหรับกุศลกรรม นี่ก็ต้องแยกกันค่ะถึงการให้ผล
ครับครับครับอย่างอาจารย์ว่าก็ชัดเจน คือคนที่มีร่างกายไม่สมประกอบไม่ได้หมายความว่าเขาเสียหายนะฮะ เขาอาจจะมีจิตใจเป็นกุศลใช่ไหม มีอะไรทุกอย่างอะแต่ว่า ร่างกายเขาไม่สมประกอบ มันก็เสียไปมันก็อาจจะถือว่าวิบัติแล้ว เราก็ไม่ต้องพูดแล้วไอ้สมบัติที่มีอยู่นะหมายถึงคุณงามความดีนะก็ให้ผลไม่ได้แล้วนะ แทนที่จะได้เป็นใหญ่โตก็เป็นไม่ได้
ประโยคะเชิญอาจารย์
ค่ะอาจารย์แปลศัพท์ได้ไหมคะ
ประโยคะนะครับแปลว่าการประกอบ การประกอบในทางที่ดีนะครับ คือว่าก็ใจความก็คือความเพียรในทางที่เหมาะสม ใช่ว่าก็ทำอย่างนี้นะครับบางครั้งนะครับ กรรมที่มีกำลังไม่แรงกล้านะครับ กรรมที่อ่อน ถึงข่าวจะให้ผลแต่ว่าด้วยประโยคะสมบัติคือประกอบในส่วนที่ดี ก็ทำให้ ไม่เดือดร้อนได้ก็ทำให้ร่ำรวยต่อไปได้ไม่ยากจนอะไรเนี่ย เพราะว่าประกอบสุดในทางที่ถูก เช่นเรารู้ว่านะครับ เมื่อประพฤติอย่างนี้แล้ว ความเดือดร้อนจะเกิด ประกอบคือความเพียรใช่ไหมครับประพฤติอย่างนี้แล้วความเดือดร้อนไม่เกิด เช่นเราเห็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนานะครับ อกุศลมักจะเกิดซะก่อน แต่เราก็ประกอบหมายคือมีความเพียรมีสติระลึก กุศลมันก็เกิดขึ้น หรือความสุขก็เกิดขึ้นได้เช่นทางสองแพร่งทางหนึ่งจะไปทาง มีหนามมีป่าทางหนึ่งจะไปทางรกชัด ถ้าเราพยายามเพียรไปในทางที่ไม่เหมาะสมเราก็มีความทุกข์อกุศลกรรมก็มีโอกาสเกิดนะฮะเรียกว่าประโยคะวิบัติ ถ้าเราไปในทางที่เหมาะสมที่ถูกต้อง กุศลกรรมก็ให้ผลให้มีความสุขก็เรียกว่าประโยคะสมบัติ ประโยคะก็มีความหมายอย่างนี้แปลว่าประกอบ
ค่ะหมายความถึงการกระทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ การกระทำด้วยความสามารถถ้าเราทำดีมีความสามารถดีก็ให้ผลดี แต่ก็คงจะเหมือนภาษาที่เขาใช้กันว่าเก่งกับเฮงใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่านอกจากจะมีเก่งมีความสามารถแล้วก็ยังต้องแล้วแต่กรรมว่าทำมามากน้อยแค่ไหนด้วย